ใช้เงินออกรถ สองพันเก้าร้อย บาทครับผม ใช้ระยะเวลาในการเดินเรื่องของทั้งเย็นวันเสาร์วันอาทิตย์ตอนบ่ายรู้ผลแล้วครับ ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ รถบ้านชัวร์ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เดินเรื่องเร็วและก็ confirm ว่าใช้เงินเพียง สองพันเก้าร้อย บาทก็ออกรถคันนี้ สภาพรถยังเอี่ยมเลยนะคะ confirm ค่ะ
สวัสดีค่ะ ใช้เงินเพียง สองพันเก้าร้อย บาทสามารถออกรถได้เลยนะคะ รถบ้านจริงสภาพดีนะคะ
ออกรถกับที่นี่ค่ะดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็รับรถเร็วอนุมัติเร็วมากๆเลยค่ะ
ออกรถ สองพันเก้าร้อย จริงๆค่ะ รายได้ หนึ่งหมื่นก็สามารถออกได้ค่ะ ไม่มีเครดิตก็สามารถออกได้นะคะ
ออกรถ สองพันเก้าร้อย บาท อนุมัติวันเดียวค่ะ
แค่ใช้เงิน สองพันเก้าร้อย บาทออกได้เลยครับ รถคุณภาพดี สวย เยี่ยมจริงๆครับ
ใช้เงิน สองพันเก้าร้อย บาท ออกรถได้เลย อนุมัติวันเดียว
มีเงิน สองพันเก้าร้อย บาทก็ออกรถได้ค่ะ รถสวยสภาพดี บริการส่งรถดีด้วยค่ะ
ก่อนหน้านี้มีการดูรถมือสองนะคะ พอมาเจอเพจนี้นะคะ รู้สึกว่าแบบ service ดีนะคะ ส่งรถถึงที่สภาพรถบ้านแท้นะคะ ตรงปกเหมือนรูปที่เซลล์ส่งให้ดู